เนี่ยเป็นวิธีกระจายอำนาจการซื้อของจัดซื้อนะ กระจายอำนาจมันมี สาม แบบใช่ปะหนึ่งซื้อแบบรวมศูนย์ สอง ซื้อแบบกระจาย สาม mix mix แบบรวมศูนย์กับกระจายมาอยู่ด้วยกัน รวมศูนย์ในที่นี้หมายถึงมีจัดซื้อที่เดียวที่ซื้อกระจายให้ทุกส่วนทุกที่ทุกสาขาที่มีเงี้ยจัดซื้อซื้อที่เดียวส่วนกลางแล้วก็กระจายส่งให้ แล้วก็ซื้อแบบ กระจายก็คือให้ทุกหน่วยงานซื้อกันเอง ก็คือมีจัดซื้ออยู่แต่ละหน่วยงานอย่างเงี้ยและอันที่สามก็คือแบบ mix อันไหนที่ควรจะให้ส่วนกลางซื้อซื้อ อันไหนที่ สาขาซื้อได้ก็ให้ซื้อ อย่างเช่น main material ของบริษัทก็ควรจะให้ส่วนกลางซื้อ อันนี้ครูพูดถึง mix เนาะ ให้ส่วนกลางซื้อแล้วค่อยกระจายไปแต่ละสาขา แล้ว ส่วนสาขาต่างๆก็ให้ซื้อเฉพาะที่มันเป็น material เสริมที่มันไม่ใช่เป็น main material คุณเข้าใจ main material ป่ะ main material ก็คือวัตถุดิบที่มันขาดไม่ได้ในตัวสินค้าเรา ครูยกตัวอย่างรองเท้าอย่างเงี้ย ครูเคยอยู่บริษัทผลิตรองเท้าเงี้ย บริษัทผลิตรองเท้าหนังโคฟอกสำเร็จรูปแบรนด์ Ecco ใช่ป่ะ ของเขาก็จะมีหนังโค มีด้าย มีกาว มีแผ่นรองเงี้ย อันนั้นคือ main material ขาดไม่ได้ ส่วนไอ้วัตถุดิบเสริม ก็ พวก กระดาษ พวก ไม้กวาด พวกอะไร คือที่มันไม่ใช่วัตถุดิบหลัก อันนั้นคือเรียกวัตถุดิบเสริมหมดเลย ไอ้วัตถุดิบเสริมอ่ะ ก็ให้สาขาเขาซื้อไป แต่วัตถุดิบหลักส่วนกลางต้องเป็นคนซื้อ อันนี้คือ การ mix อันนี้ วิธีกระจายอำนาจการซื้อ หรืออีกแบบนึงที่ครูเคยทำ เขาจะแบ่งยอดเงิน ในการซื้ออย่างเช่นระดับผู้จัดการอย่างเงี้ย ห้าหมื่นลงไป ระดับผู้จัดการจะเป็นคนคุมดูแล เฮ้ย ต้องตรวจดูว่าซื้อใช่ไหมถูกหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า หมกเม็ดอะไรหรือเปล่าน้องๆเนี่ยตรวจดู แล้วถ้า ห้าหมื่นหนึ่ง ไปถึง สามแสน เป็น Vice President จะคอยกำกับดูแลอีกที แล้วก็ยอด สามแสนหนึ่ง ถึง ห้า ล้านเนี่ยเป็นรอง เอ็ม ดี แล้วก็ยอด ห้าล้านหนึ่ง ถึง สิบ ล้านเนี่ยเป็น เอ็ม ดี แล้วก็ยอด สิบ ล้านขึ้นไปเขาจะเอาเข้าบอร์ด ก็จะมีการดูเป็นระดับชั้น อันนี้เป็นวิธีกระจายอำนาจการซื้อมีสองแบบเมื่อกี้ที่ครูบอกเนาะแบบแรก แล้วก็มาแบบที่สองแบ่งเป็นยอดเงิน คุณเหมาะแบบไหนก็ทำ ครูเคยทำทั้งสองแบบค่ะ ไออันสุดท้ายที่เป็นแบ่งยอดเงินเนี่ย ก็ work นะที่ครูทำ แล้วมันสามารถต่อยอดไปที่รูปการอนุมัติได้ด้วย ไอ้ตรงที่แบ่งเป็นเงินเนี่ย เฮ้ย ห้าหมื่น บาทระดับผู้จัดการอนุมัติ แต่ผู้จัดการก็จะดูลึกลงไปในลูกน้องที่ทำด้วย แต่พอ ห้าหมื่นหนึ่ง ขึ้นไป ผู้จัดการก็ยังคงดู แต่จะมี Vice President เข้ามาร่วมดูด้วย แล้วพอเกิน สามร้านหนึ่งขึ้นไป ก็จะเป็น เอ็ม ดี เข้ามาดู ก็มี เอ็ม ดี มีผู้จัดการ มีลูกน้องเนี่ย ก็ช่วยกันดู เพราะว่าพวกเนี้ย การเงินที่เราจ่ายไปบางทีมันมีนอกมีในกันได้ มันจึงต้องมีรูปการอนุมัติ พอเวลามีคนมาตรวจสอบ เขาก็จะดู เออ มันไม่ได้ผ่านแค่คนเดียวอ่ะ คนนี้ดู คนนี้คนดู มัน มันไม่ใช่ทุจริตง่ายๆ มันจะผ่านการตรวจสอบแบบนั้น แต่คุณก็ต้องดูดีๆเนาะ มันว่นเวอร์อะไรหรือเปล่า เฮ้ย มันหลายขั้นตอนจนการซื้อมันติดขัดหรือเปล่า ไอ้ตรงบริหารจัดการภายในเราก็ต้องมาดู ในส่วนนี้ครูสอนอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างเนาะ ในคอร์สนั้นเป็น master course ของครู มันจะมีทั้งระดับปฏิบัติการและบริหารสอนทุกส่วนอยู่ในนั้นเลย คนที่เป็นผู้นำเหมาะมาก ผู้นำผู้บริหารเจ้าของบริษัทเหมาะในคอร์สนี้ เพราะคนเหล่านี้จะไม่มีเวลาไปลองผิดลองถูกเอง แล้วเขาก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย ไอ้น้องๆปฏิบัติเขาทำอะไรกันวะ เขารู้นั่นแหละ แต่รู้แค่ผิวเผินรู้ว่า อ๋อ ต้องซื้อต่อรองตามของให้ตรงกำหนดเวลา อ๋อ ต้องทำ cost saving ต้องต่อรองเยอะๆ เขารู้แค่นั้น แต่จริงๆมันไม่ใช่ ถ้าแค่นั้นมันช่วยบริษัทให้เติบโตไปแข่งขันกับใครไม่ได้เลย ดังนั้นในคอร์สนั้นไปเอาความรู้ซะมันช่วยคุณได้ ครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้มีเป้าหมายกับสิ่งที่ทำ มันจะทำให้คุณโฟกัสได้ถูกจุด ถ้าคุณทำไปแบบ ทุกวันทุกวันก็ทำเหมือนเดิมเนี่ย มันจะทำให้คุณหมดไฟไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายแห่งการทำนั้นว่า เฮ้ย คุณทำเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อการเติบโตของคุณ เพื่อจะขยายไปตรงนู้นตรงนี้ มันจะทำให้คุณสนุกกับสิ่งที่ทำ ครูขอให้คุณหาอะไรใหม่ๆ เข้ามาทำงานร่วมด้วยเนาะ มันจะทำให้คุณมีพลังมีไฟตื่นเช้ามาให้คุณ เลือก การใช้ชีวิตของคุณ อย่างที่ครูเคยพูดไปหลายๆคลิปว่า เฮ้ย ตื่นเช้ามาให้ตั้งเสาสัญญาณเลือกเลย วันนี้ฉันเลือกการคิดบวก วันนี้ฉันเลือกทัศนคติที่ดีในการดำเนินชีวิต วันนี้ฉันเลือกความสุขสงบใจในการดำเนินชีวิต ให้คุณสั่งตัวเองแบบนี้ แล้วคุณจะราบรื่นไปทั้งวัน ถึงมันจะมีเรื่องอะไรหยุมหยิมมาในใจ แต่คุณมีธงมีเสาสัญญาณแล้วว่าคุณจะเลือกแบบนี้ ก็จะเดินไปตามแบบนั้น ต่างกับที่ไม่กำหนดอะไรเลย ครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้ รักการพัฒนาตัวเอง ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ